สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะแม่นิตามีเคล็ดลับที่จะมาบอกนะคะว่าวิธีการขังปลาให้ได้อยู่หลายๆวันเนี่ยจะทำยังไง บางทีนะคะเราวิทสระวิทบ่อเนี่ยนะคะ เราจับปลามาไว้เพื่อรอแม่ค้ามาซื้อนะคะ หรือว่าเราเอาปลาสดปลาเป็นมาเนี่ยเพื่อที่จะไปขายในตลาดให้ลูกค้าเนี่ยเราจะทำยังไง ถ้าปลาไม่หมดเราจะขังไว้ได้หลายๆวันเนี่ยเราจะมีเคล็ดลับยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เคล็ดลับ มีแค่2วิธีเท่านั้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ปลาสดปลาใหม่ ปลามีความสุขอยู่ในน้ำเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็เตรียมน้ำธรรมดานี่นะคะ น้ำประปาเรานี่แหละ ใส่กะละมังไว้ไม่ต้องมากนะ ไม่ต้องมากนะ แล้วก็หาตะแกรงนะคะ เอามาไว้ปิดด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยว ปลาเขาจะ กระโดดออกไปจากกะละมังนะคะ แล้วเราก็เอาปลามาใส่กะละมังไว้เลยค่ะ นี่นะ เนี่ยใส่กะละมังไว้เลย น้ำก็พอ ไม่ต้องมากค่ะ เอาตะแกรงมาปิดเนี่ยเพื่อที่จะให้ปลาเขามีอากาศหายใจนะ ปลาเขามีอากาศหายใจเขาก็จะ ไม่ตายไม่ชาหรือว่าตัวเป็นสีแดงๆอย่างเงี้ยนะ ก็แสดงว่าปลาเขาเรียกปลาชา เขาก็จะขายแล้วก็จะไม่ได้ราคานะคะ เคล็ดลับที่1ก็คือ ทุกวันเนี่ยเราต้องเปลี่ยนน้ำนะคะ เราก็ต้องมีการเปลี่ยนน้ำแล้วเวลาเปลี่ยนน้ำเนี่ยคะเราก็เนี่ยเอาตะแกรงกดไว้แบบนี้นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเขาก็จะโดดไปเดี๋ยวก็จับยากนะคะ เนี่ยวิธีเปลี่ยนน้ำปลานะคะ เปลี่ยนให้ทุกๆวันเลยนะ เปลี่ยนตอนเช้า พอเช้าขึ้นมาก็เปลี่ยนเลย เทน้ำเก่าออกนะ แล้วก็เอาน้ำใหม่ใส่เข้าไปไม่ต้องมาก แค่ท่วมๆหลังปลาก็พอนะคะ การเปลี่ยนน้ำทุกวันเนี่ยจะทำให้ปลาเขาได้น้ำสะอาดแล้วเขาจะอยู่ได้นาน นะคะ แล้วก็ปิดฝา ทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำนะคะ เคล็ดลับของเราเคล็ดลับที่2ก็คือเกลือค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นเกลือเม็ดเราธรรมดาในครัวนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ น้ำที่เราจะเอาปลาใส่นี่แหละค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนน้ำนะคะ เราจะต้องใส่เกลือลงไปนะคะ ปลาเขาก็จะ เหมือนเกลือเนี่ยไปรักษาเขาให้มีความสดใหม่อยู่ในน้ำเลยนะคะ เปลี่ยนทุกครั้งนะอยู่ได้หลายวันมากเลยนะคะ เปลี่ยนทุกครั้งให้ใส่เกลือลงไปทุกครั้งเห็นไหมคะ ปลาเนี่ยขังไว้หลายวันแล้ว เขาก็ยังมีความสดอยู่ น้ำก็ยังใสอยู่นะคะ เนี่ยนะคะ ปลาของเราไม่มีช้ำไม่มีตัวแดงเลยนะคะ เราสามารถที่จะขังไว้ได้หลายวัน นี่ค่ะ เกลือเนี่ยเขาจะไปรักษาความสมดุลนะคะของ เนื้อผิวหนังของเขากับน้ำนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่เท่าที่เห็นที่ แม่นิตาทำให้ดูนะคะ นี่เลย เปลี่ยนทุกครั้งนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปทุกครั้งทุกวันนะคะ พอเราถ่ายน้ำเก่าออก เอาน้ำใหม่ใส่ เราก็เอาเกลือเนี่ย ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ วิธีปิดฝาเนี่ย เราก็เอาตะแกรงปิดลงไป แล้วก็หาของหนักๆ เช่นเขียงหรือไม้อะไรก็ได้มาทับไว้นะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะโดดชนตะแกรงนะออกไปได้นะคะ ยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะ โดดออก นะคะเนี่ยเราก็ เนี่ยทำแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ปลาเขาก็จะผิวเขาก็จะยังสวยอยู่เลยนะคะ น้ำก็จะใส เนี่ยนะคะ ขังใส่กะละมังนะคะ ขังไว้ เพื่อที่จะเอาไปขายหรือว่าเราจะเอาไว้ทานเป็นๆสดๆนะคะ ทำตาม แม่นิตาบอกเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งให้แม่นิตาด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ